สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MosSuper นะฮะเราก็อยู่ในเกม Resident Evil ภาคที่ 6 นะครับ part ที่ เว็บ part ที่ 6 นะครับผม part ที่ 6 โอเค อ๋อตายอีกแล้วเราคิด โอ้ my god ที่งูลากไปหรือเปล่า
Shit! That's no way to go out!
น่าจะงูนะเมื่อกี้เราลืมงูไปเลยเนี่ย ปืนยิงลูกระเบิด มีกี่นัด ใช่ ถือปืนยิงลูกระเบิดไว้ก่อนดีกว่า เคลียร์แล้วเหรอ มั่นใจเหรอ ช่องทางเหมือนเป็นงูเลื้อยเลยนะ ตีเก้าอี้ไปเลยใส่ เหรียญ สักหน่อยไหม ไม่มีมีด ถ้ามีมีดนี่สบายเลย นี่ไง สำรวจให้หมดครับ เราต้องสำรวจ นี่คือทางที่เรามา เลี้ยวซ้าย ด้านซ้ายเช็คหมดแล้ว ด้านหน้าเช็คหมด ห้องนี้มีอะไร มีกล่องไหม ศูนย์ ขอบคุณครับ มีกล่องอีกไหม เฮ้ย ตกใจ น่าจะอยู่ที่ประเทศจีนแล้วแหละครับ ซ้ายมีอะไรไหม ไม่มี โอ้โห อย่าทำอย่างนี้ดิปะโถเอ้ยตกใจหมด นั่นแหละ target เหรอ
Let this thing show itself.
เป้าหมายเลยเหรอ เป้าหมายมึงมองไม่เห็นนะ เอาไปไปไป
Roger.
ถือ rocket launch ไว้ก่อนดีกว่า ไม่ใช่ rocket launch ดิ ปืนยิงลูกระเบิด rocket launch มันมิสไอ บาซูก้า ลูกน้องไปก่อนอีกแล้ว อย่าไปดิ อย่าไปคนเดียว โดนแดกอีกนะมึง นั่นไง
Captain, wait!
กัปตันรอก่อน
What the hell were you thinking, pulling a kamikaze stunt like that? These are my men. You follow my lead or I'll find someone who will. Do you even hear yourself?
Fall in line, soldier.
You heard the man. Let's move.
How are we supposed to drop this thing if we can't even see it?
Shut up and keep moving!
ผมเงียบนี่ผมไม่ใช่คือผมไม่รู้เรื่องโอ้ยหนู อันนี้มีอะไร อันนี้มีกล่องง่ายเย่ โอ้โห skill point เอ็กเซดโอ้ยขอโทษครับพี่แหมเดินมาหยิบกล่องนิดเดียวเอง What it did
Keaton! Not you too!
ชีตัน โอ้ ตายทำไม่รับเลย ขอโทษนะเพื่อนกัปตันเราเลือดร้อนไปหน่อย จำสแกกูไปเนี่ย ทางไหนวะ อ้าวตันนี่ อ๋อประตูอยู่นี่
Okay. Okay.
มีกล่องข้างหน้าไม่รู้งูอยู่ไหน เล็งตั้งไว้อย่างนี้โดนแดกแน่เลย เฮ้ย
Clear.
เคลียร์เหรอ
Damn it! It's not here either.
มันให้เราเล็งตั้งไว้อะ งูไม่รู้พลังแห่ง Sniper และ Sniper Sniper ยิงรัวแม่งเลย ไงล่ะ ไหนบอกเคลียร์ไง ฮะ นาฬิกาดังอีกแล้วต้อง ไปอยู่หน้าเลนเดี๋ยวโดนแดก Let's go กัปตัน
Making its way downstairs. Repeat, it's headed downstairs. You're not getting away, you sneaky piece of shit!
บทอะไรพี่ เดี๋ยวพี่ก็ไม่รอด ผมรู้ บทพี่มายังมาได้ไกลโอเคอยู่ เสียงแมลงเหรอ
There's too much rubble in the way. Captain, I need your help. Wait!
Okay. Roger.
โดนอีกแล้ว นี่ไง ลงหัวกระแทกนะคิดจำไม่ได้
Everyone, report in!
Piers here. I'm on the third floor.
งูอยู่ข้างบนนี่
Captain, I can't find Jack. He's gone!
Get a hold of yourself, Marco. Where are you?
มันเลยผ่านแน่ ขอดูนะขอดู นะ
Second floor! Oh, shit. I think that thing's here!
Target is on the second floor. You all need to come here now!
Second floor ชั้น4เหรอ นี่ประตู เฮ้ย โดนแดกไหมเนี่ยกู ได้ยินเสียงงูตลอดเลยอ่ะ อี งูหายใจ กูถือสไนไว้ก่อนดีกว่า ว้าย เสียงงูอยู่ด้านขวาเลย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเฮ้ยเสียงงูไม่ เสียงงูไม่ชัดเลยอยู่บนหัวกูไหมเนี่ย นี่ทางงูผ่าน เฮ้ย กระโดดลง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 
Damn thing's toying with us.
อุ้ย มันหยอกเราครับทุกคน อย่ามาหยอกอย่างนี้ดิ ห้องน้ำมีอะไรไหมไม่มี เสียงนาฬิกามันจะดังอะไรขนาดนี้ ใครยืนอยู่อ๋อคิดเหรอโอเคครับแป๊บนึงนะพี่คิด ข้างล่างมีอะไรให้สำรวจไหม มันบังคับให้เราไปเลยไหมเนี่ยรู้ว่าจะโดน โอ้โหช่องอย่างว่าง นี่ไง โอ้โหลงมาได้ skill point ที่เป็นอะไรที่เซ็งมาก มีกล่องอีกไหม นี่ประตู กล่องไม่ดูละ เดี๋ยวดูอาจจะโดน61นัด รู้สึก ดีขึ้นหน่อย โอเคเราทางนี้ไปได้อีกไหม ไปได้เพราะมันมีกล่องไง skill point เสียงอะไรวะ ไปโอเคเราขึ้น โอเคไป ต่อ
Move in! I can't right now!
โดน เจ็บไปดิครับงู มันล่องหนอย่างนี้เราจะสู้มันยังไงวะเนี่ย
We put it down fast and hard.
ตัวตามไปเลยเหรอ เอาจริงดิ รออะไรครับไป ไม่ดูแล้ว
Okay.
โผล่หน้ามันก็ยิง เจอไหมเจอไหมสู้มันได้ไหม กว้างๆแบบนี้
Where are you, you son of a bitch?
อยู่ไหนไอสารเลว ใช่หรือเปล่า โว้โว้โว้
Ceiling! No!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้บทเยอะตัวนี้บทเยอะ ยังรอดอยู่
About time you showed your ugly face.
โอ้ย พุ่งเลยเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โดน โดน โดนไปไหนละ โว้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  โดน โดน วิ่ง ก็ยิงได้นี่หว่า หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหากล้องก่อน มาหากูไหมเนี่ย โดนอุ้ย โอ้โหช่องแบบนี้ ไม่ปลอดภัยเลย อยู่ไหนวะ โดน ลบ บนหัวกู โดนเฮ้ยโดน อะไรวะ ลบเร็วลบเร็ว ไหนวะ มองยากชิบหาย ชิดมุมไว้ก่อน ไหนวะ โอ้ไม่ สู้ยากมองไม่เห็น
You killed my men!
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ โอ้มา โอ้ย โอ้โห
Help me!
โอ้โหเป็นโคตรแรงเลย หนีไปไหมหนีไปไหม
I think it went through there, Captain.
ยังจะเข้าไปอีกเหรอ เจ็บขนาดนี้ เดี๋ยวนะกัปตันนะ ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้โอเค อันนี้ไปไม่ได้ โอ้โหแม่งเลือดหมดเลยโดนงับไปทีเดียว ล็อกเก็ตลันก็มีโอเคมีของให้เราไหม ระเบิดแปดระเบิด
Gone. After it.
ลูกซองไว้ก่อนดีกว่า มาดิมาดิ มาดิมาดิเล่นแบบทีเผลอเหรอ โหมา โหมาดิ ไม่มาวะ ฮึบ เล็งไว้ก่อน มีกล่องข้างหน้าได้เก็บเลยยิงเลยก่อน นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กดอะไรกดอะไร เกือบไป อยู่ไหนจ๊ะ มันไม่อยากกินเรา มันจะหยอกเราเนี่ย ลบ อยู่ไหนวะ โหแม่ง ถ้ามองเห็นนะ โดนไปนานแล้ว เฮ้ย ระเบิดแฟลชดูดิได้ผลไหม โดนอีกแล้ว ตายแน่เลย ก็
Not like this!
เวเนอร์ มันมองไม่เห็นนะทุกคน ขัดใจหน่อยนะ ลบ โดนอีกแล้วโอ้ย
Taking you down!
มาดิ มาดิ ลงมา ไหนวะ มัวแต่ยอก ลงมา
Die, you sack of shit!
เฮ้ย อะไรนะ
I know that thing is in here. Time to put an end to this.
โดน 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 โอ้โห ตายยากด้วย
After it!
POW น่าจะเป็นชื่อของงูตัวนี้ผมว่า
Captain.
Okay.
เอาแล้ว ต้องหาทางขึ้น
Its hide is tough enough or something! Our weapons aren't doing anything! Then we have to find something that will!
มันให้เราทำอะไรอ่ะ เลยตามมันเลยตามมัน ตามมันไป ขึ้นข้างบน
Marco, I need power for this thing!
I'm on it!
เอา เอาคิดชิบหาย อ๋อไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อ๋อคิดจะล่อ เดี๋ยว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  ให้มันกลับมาก่อน มาไหมมาไหมมาไหม เดี๋ยวมาแล้ว ปึ๊บ ตายไหมตายไหมตายไหม ฮ่าฮ่า
We did it. We fried that son of a bitch.
เออ
Marco, are you okay? Marco!
เดี๋ยว ขอเวลานอกแป๊บ นี่สมุนไพร ตายยากตายเย็น โมโคน่าจะไม่รอด โอ้โห อย่าบอกนะมุมนี้ โอเค สมุนไพรแดง โอ้ไม่น่าเลย โอ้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 ไปไม่ได้ แม่เอ้ย
Well, at least we got it.
ต้องอ้อมประตูแม่เอ้ย โอเคใส่ไป ก่อน
I'm not gonna rest until we have her head on a stick.
2 3 มีงูไหมเนี่ย โอ้โหกระสุนหมดเกลี้ยงเลยมีแต่สไน โอเค โอเค let's go
Roger.
เอดา พี่คิดถึง ไม่รอดหรอครับคุณเพื่อนผมรู้ว่าคุณไม่รอดแน่นอน อย่าโผล่ไปดิ
This is crazy. It's not safe in here. We need to pull out. Captain!
นั่นไง
Looking for me, boys? Welcome to China.
เออต้องยิงเพื่อนตัวเองอีกแล้ว
Wait! We've got no choice.
เดี๋ยว
We have to kill him.
ไม่มีตัวเลือกแล้วเราต้องฆ่ามัน
He'd do the same for us.
เฮ้ยตัวอะไรวะ
Marco!
มนโคมไม่มีความรู้สึกแล้ว นี่ไงมัน โผล่มาแล้ว กระสุนหมด ลูกซอง ต้องฆ่าไอตัวที่บินนะครับ นี่ไง อะไรอ่ะ อ๋อระเบิด C4 นี่ใครอยู่คิดตายตลอดเลย พี่คิดเสียใจ C4 ก็ยังดีวะ มาโค C4 ใส่กระสุนให้เรียบร้อย มี6 นาทีแล้วเดี๋ยว เจอเอด้าแล้วครับทุกคน แต่ก็ ฝากเข็มไว้อีกแล้ว โอเคตัด part เดี๋ยว อยู่ที่ประตูนี่แหละโอเคเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย